ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น โลกของฉันหมุนเวียนเปลี่ยนเรื่อยไป โลกโลกาภิวัตน์ที่ก้าวไกลล้วนส่งผล มีเทคโนโลยีวิทยาการล้ำ มีการทำเชื่อมโยงเรื่องเครือข่าย มีองค์กรที่ใช้อำนาจอยู่ อยู่เหนือรัฐ โอ้ democracy สำคัญมากรู้ไหม เปิดเสรีกันค่าใหญ่ สิ่งแวดล้อมก็เรื่องใหญ่ นั้นสำคัญ เรื่องแบบนี้ต้องรู้พวกเราต้องจดจำ ความสำคัญของยุคใหม่ และเรื่องราวโลกาภิวัตน์ที่ล้วนส่งผลเห็นภาพชัดๆส่งผลผูกมัดวิถีมนุษย์เปลี่ยนแปลง ประชาชนรวมตัวเคลื่อนไหวทางสังคม ภาครัฐโปร่งใสไหมเธอ อีกการค้าเสรี อีภาครัฐ กำหนดนโยบาย
และสังคมนั้นมีความเหลื่อมล้ำ วัฒนธรรมสากลคอยชี้นำ สื่อนั้นทำเชื่อมโลกให้เข้ากันอย่างทั่วถึง โลกสมัยใหม่ก็ปรากฏปัญหา ในเรื่องราวความเท่าเทียม การว่างงานก็เรื่องเสี่ยง เรื่องสำคัญ และปัญหาสังคมผูกพันกันน้อยลง ปัญหาแปลกแยกปัจเจก สิ่งเหล่านี้นั้นคือปัญหาเป็นเรื่องสะท้อนและมีที่มามีการแข่งขันขั้นสูงที่มากเหลือเกิน
ทั้งหมดนี้คือเรื่องสังคมของยุคใหม่ โลกาภิวัตน์ใช่ไหม
จดจำไว้ จดจำไว้ ทุกเรื่องนั้นสำคัญ
ทุกเรื่องนั้นสำคัญ